สวัสดีค่ะมะกรูดมะนาวนะคะที่เราใช้แล้วนะคะ บีบน้ำเอาไปใช้แล้วแบบนี้เนี่ย เปลือกเขาเหลือแบบนี้อย่าทิ้งนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะเอาเปลือกมะกรูดเปลือกมะนาวต่างๆเนี่ย เปลือกมะกรูดเปลือกมะนาวนะคะ ที่เราทิ้งแล้วไม่ได้ใช้แล้วบีบน้ำไปใช้แล้ว เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ ขอบอกว่าประโยชน์เพียบเลยนะคะ ใช้ได้ทั้งงานสวนงานบ้านเลย เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าเราจะทำออกมาในรูปแบบไหนค่ะ และที่เราจะเตรียมนะคะก็มีนี่ค่ะ โหลอาจจะเป็นโหลแก้วหรือโหลพลาสติกอะไรก็ได้นะคะ ที่เรามี แล้วก็ น้ำส้มสายชูค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เริ่มกันเลยเราก็จะเปิดโหล <laughs> ก็ต้องเปิดเนาะเปิดโหลเสร็จ เอาเปลือกนะคะของมะนาวมะกรูด หรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยถ้าแบบว่าไม่ได้ใช้ทีเดียวเยอะๆ อาจจะ ใช้แล้วก็เอาเปลือกเนี่ยแช่ตู้เย็นไว้เก็บใส่ถุงแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ พอได้เยอะๆแล้วเราก็ เอามาทำนะคะ อันนี้เราก็ได้ประมาณครึ่งโหลแบบนี้ค่ะ พอได้เปลือกมะกรูดเสร็จเรียบร้อยนะ ทีนี้เราก็จะเอา น้ำส้มค่ะ น้ำส้มสายชูของเรานะคะ ใส่ลงไป ตามจริงใส่ให้หมดขวดเลยก็ได้นะคะ ถ้าแบบว่ามันเต็มอะ ใช้เยอะนะคะ น้ำส้มสายชู คือใส่ให้ท่วม เราจะใส่ให้ท่วมเปลือกของมะกรูดมะนาวที่เราใส่ลงไปนะคะ ใส่ให้ท่วมเลยค่ะ ใช้แค่2อย่างเองนะคะ ก็คือเปลือกของมะกรูดมะนาว หรือว่าถ้าท่านผู้ชมมีแต่มะนาวก็ใช้แต่มะนาวก็ได้ หรือมีแต่มะกรูดก็ใช้แต่มะกรูดก็ได้ แต่ถ้ามี2อย่างก็ใช้2อย่างไปเลย อันนี้เราใส่หมดเลย มีอยู่ครึ่งแก้ว เอ้ย มีอยู่ครึ่งขวดนะคะ พอใส่น้ำส้มเสร็จนะคะ ทีนี้เราก็จะปิดฝา เก็บไว้ในที่ร่มค่ะ ทิ้งไว้15วันนะคะ และนี่นะคะก็คือที่เราทำไว้ค่ะ เดี๋ยวมาเปิดดูนะ นี่ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้กลิ่นนี้จะแบบ หอมมาหอมแบบ หอมกลิ่นของมะนาวนะคะ กลิ่นของมะนาวมะกรูดค่ะนี่ค่ะ หลังจากที่ผ่านมา15วันนะคะ ในโหลนี้ค่ะ ก็มีทั้งมะกรูดมะนาวนะคะ อันนี้ ก็จะบีบี้ค่ะ อันนี้เราก็จะบีบี้นะคะ พอบีบี้แบบนี้ทีนี้เราก็จะ กรองค่ะ กรองเอาแต่น้ำนะคะ เพื่อที่เราจะเอาน้ำเนี่ยไปใช้ ประโยชน์ค่ะ ตัวนี้เราก็จะได้ทั้งน้ำมันหอมระเหยนะคะ แล้วก็กลิ่นแบบ หอมมากๆอ่ะ เป็นกลิ่นที่มดแมลงนะคะ ไม่ชอบค่ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยน้ำตัวนี้สามารถที่จะเอาไปใช้ได้หลายอย่าง อันนี้เราก็จะเก็บใส่โหลไว้นะคะ อันนี้ก็คือมันยังได้น้อยอยู่นะ เราก็จะใส่เอาไว้ฉีดค่ะ ฉีดไล่นะคะ จิ้งจกตุ๊กแก มดแมลงต่างๆนะคะ ในบ้านของเราค่ะ ใส่แบบนี้ไปเลย นี่นะคะ ตรงนี้นะคะจะเห็นว่ามดเนี่ยเพียบเลยค่ะ มาเดินสวนสนามกันเลยนะคะนี่ แต่มันเข้าไปในซอกนี้นะคะ มันไม่ได้ลงมาข้างล่าง อยู่ข้างบนตรงนี้ อันนี้ก็ ตัวช่วยแล้วค่ะ ทำมาแล้วนะคะ ฉีดเลย นี่ นอกจากจะช่วยไล่มดนะคะ แล้วก็ยังมีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ อันนี้เราฉีดในห้องนะคะ หอมเลยค่ะ นะคะ ก็ฉีดไล่ตามทางเดินของมดค่ะ มดแมลงนะคะ ฉีดเลย ใช้ได้บ่อยๆเลยนะคะ สูตรนี้ไม่เป็นอันตรายค่ะ สูตรนี้นะคะ อันนี้เราก็จะฉีดเลยนะคะ สูตรนี้ไม่เป็นอันตรายค่ะ นี่รอยมดเดินนะคะ ฉีดนะคะ ตามหลังรูปเราเนี่ย บางทีอ่ะค่อยจะมีแบบ จิ้งจกนะคะ เยอะเลย ฉีดไล่ไปเลยค่ะ และยังสามารถผสมน้ำสำหรับถูบ้านได้ด้วยนะคะ ผสมไปเลย ช่วยไล่พวกมดแมลงต่างๆ ไม่ให้เข้ามาในบ้านนะคะ แล้วก็ ทำให้กลิ่นหอมด้วยค่ะ ผสมน้ำถูบ้านไปเลยนะคะ ที่ถูบ้านเรา เอฟมานะคะ คือมันราคาถูก ใช้พลังมือนะคะ หมุนเอาเอง เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เอาไปถูบ้านกันเลยค่ะ และสำหรับการไล่มดแมลงนะคะ เพลี้ยหนอนในแปลงผักนะคะ ประมาณ 30-40 ซีซีนะคะ ต่อน้ำ 1 ลิตรค่ะ อันนี้ดาวก็กะเอาเลยใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ อันนี้ก็ฉีดนะคะ ไล่พวก เพลี้ยแมลงนะคะ มดต่างๆที่อยู่ตามดินค่ะ ตามดินแล้วก็โคนต้นนะคะ เพราะว่าพวก มดแมลงค่ะ ชอบอยู่ตามนั้นนะคะ หลังใบด้วยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะ มีเปลือกมะกรูดมะนาวที่เราไม่ใช้นะคะ เราบีบแล้วเอาน้ำไปใช้แล้วเหลือแต่เปลือกนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งค่ะ เอามาทำวิธีนี้นะคะ ขอบอกว่าอเนกประสงค์มากๆเลยค่ะ ใช้ได้ทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งงานในสวนในบ้านได้หมดค่ะ เป็นน้ำยาอเนกประสงค์ได้เลย ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ ทำง่ายแล้วก็ประโยชน์เนี่ยเพียบเลยค่ะ ลองเอาไปทำตามกันดู สวัสดีค่ะ